สร้างพระเจ้า อ่ะก็ต้องไปดูว่าพระเจ้าคืออะไร แล้วใครมีสิทธินิยามพระเจ้า พระเจ้าที่เอทิสจินตนาการขึ้นมาว่าต้องมีผู้สร้างอีกทีเนี่ยอันนั้นเราก็ปฏิเสธเหมือนกัน มุสลิมก็ปฏิเสธเหมือนกัน เราก็ไม่เชื่ออ่ะแสดงว่าเอทิสปฏิเสธพระเจ้าที่ตัวเองจินตนาการขึ้นมาสิ
เดี๋ยวนะ ยังไงนะ
คำถามยอดฮิตใครสร้างพระเจ้า อ่ะก็ต้องไปดูว่าพระเจ้าคืออะไร
อ่ะ ก็ต้องหาคำนิยามก่อน ใช่ อย่างแรก คุณถามว่าใครสร้างพระเจ้า คุณหาคำนิยามก่อนว่าพระเจ้าคืออะไร
แล้วใครมีสิทธินิยาม
ใครมีสิทธิ์นิยามพระเจ้า ก็น่าจะเป็นคนที่มานั่งถกกันว่าใครสร้างพระเจ้าปะก็คือจริงๆมันไม่ต้องมีใครมีสิทธิ์หรอก ใครก็ใครก็สามารถนิยามพระเจ้าได้ มันมันต้องมันต้องมีสิทธิ์หรือเปล่า มันคงจะไม่ใช่คำว่าสิทธิ์
พระเจ้า พระเจ้าที่เอทิสจินตนาการขึ้นมาว่าต้องมีผู้สร้างอีกทีเนี่ยอันนั้นเราก็ปฏิเสธเหมือนกัน
อ่า นี่คือเขาปฏิเสธ คือการที่คนตั้งคำถามว่า เฮ้ย ถ้าสมมุติว่าจักรวาลต้องมีพระเจ้าสร้างขึ้นมา แล้วคนที่สร้างพระเจ้าล่ะ ก็คือคุณคุณคนในคลิปเขาบอกว่าเขาปฏิเสธความคิดนี้
มุสลิมก็ปฏิเสธเหมือนกัน เราก็ไม่เชื่ออ่ะแสดงว่าเอทิสปฏิเสธพระเจ้า
เอ๊ะ มา มาเชื่อมโยงว่าเอทิสปฏิเสธพระเจ้าได้ไง คุณบอกว่าคุณปฏิเสธความคิดแบบนั้น คุณต้องให้เหตุผลก่อนสิว่าทำไมคุณถึงปฏิเสธความคิดแบบนั้น คือ คือถ้าคุณจะบอกว่า โอเค ผมปฏิเสธความคิดที่ว่าพระเจ้าต้องมีคนสร้าง แล้วคนสร้างพระเจ้าก็ต้องมีคนสร้างไปเรื่อยๆ ผมปฏิเสธ แต่คุณไม่บอก
นี่จ่ายแล้วยี่สิบแบบนี้ถือว่าขอญาตยังขอเอาไปพูดนะ
เฮ้ย โอ้โห แล้วขอเอาไปพูดเรื่องอะไรอ่ะ คือคุณจ่ายผมยี่สิบแล้วคุณจะขอเอาไปพูดทุกเรื่องเลยเหรอ แล้วถ้าผมไม่อนุญาตอ่ะอ่ะ คุณมาขออนุญาตแต่ผมไม่ ผม ผม ผมมีสิทธิ์ไม่อนุญาตได้ปะ ถ้าคุณมาขออนุญาตไม่ได้เพราะรับเงินแล้วโอ้โห
อันนี้ลิงด้ามาไม่รับเลือดครับ
แล้วอย่างนี้จะขอทำไม ถ้าสมมติว่าผมไม่มีสิทธิ์ไม่อนุญาต จะมาขอทำไม ก็ไม่ต้องขอ พี่ศาสนาเรายังพอได้นะ แต่ถ้าไปที่อื่นพี่จะเดือดร้อนหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันฮะ คือเอาง่ายๆนะจะศาสนาไหนอ่ะ ผมก็โดนขู่มาหมดแล้ว <laughs> เพราะฉะนั้นคุณจะบอกว่าศาสนาเรายังพอได้ก็ คุณคิดว่าผมไม่เคยโดนขู่จากคนที่นับถือศาสนาพุทธเหรอ <laughs> เออ แต่ผมก็พยายามพูดคุยบนหลักเหตุและผลตลอดนะ ผมก็ไม่รู้ว่าเออผมผมพูดอะไรผิด มันบางทีแบบการตั้งคำถามมันก็แบบถึงขนาดแบบว่าทำให้ผมต้องมีคนมาขู่เงี้ย
ที่ตัวเองจินตนาการขึ้นมาสิ ยังปฏิเสธไม่ตรงพระเจ้าของเราดังนั้นก็ต้องมาถามนิยามของมุสลิมว่าพระเจ้าของคุณเป็นแบบไหนอะ
อ่าอ่าอ่าเขาตะกี้เขาบอกว่าอ่ามันมีการปฏิเสธพระเจ้าของตัวเองที่เอติสนิยามขึ้นมา แต่ตอนนั้นผมงงๆหน่อยว่ามันเชื่อมโยงกันยังไง แต่อันนี้อ่ะเขาก็บอกว่าอ่ะแล้วมาถามมาถามว่าแล้วในมุมของเอ่อมุสลิมเนี่ยเขานิยามพระเจ้ายังไง
เนี่ยจะได้ปฏิเสธถูกสิทธิในการนิยามพระเจ้าอยู่ที่ใครอยู่ที่มุสลิมและ
อ่าโอเคอ่ะอันนี้อันนี้อย่างน้อย make sense ถ้าสมมุติว่าคุณจะแบบว่าไปถามมุสลิมว่าทำไมเขาถึงปฏิเสธนิยามของคนอื่น มันก็ถือว่าก็ต้องไปถามนิยามของตัวมุสลิมเองว่ามุสลิมเขานิยามพระเจ้าว่ายังไง แต่คือจริงๆมันไม่เชิงเป็นสิทธิ มันเป็นแค่การคุยกันด้วยเหตุผลน่ะถ้าเราจะถามว่าทำไมเขาถึงไม่เชื่อเราก็ต้องถามเขาก่อนว่าเขานิยามพระเจ้าในมุมของเขายังไง มันมันไม่ใช่คำว่าสิทธิครับ นึกออกใช่ไหมมันมันแค่เหตุและผลง่ายๆ
พระเจ้าที่มุสลิมศรัทธานั้นก็คือ necessary being สาเหตุแรกเริ่ม
เขาบอกว่าพระเจ้าที่มุสลิมศรัทธาคือ necessary being necessary แปลว่าสิ่งจำเป็น being ก็คืออาจจะไม่ได้ใช้คำว่าสิ่งมีชีวิตแต่เป็นแบบเป็นตัวตนอะไรสักอย่าง ก็คือเรียกว่าเป็นสิ่งที่มันจำเป็นที่จะต้องมี
ที่มีมาแต่เดิมดำรงอยู่ได้เองโดยไม่ต้องพึ่งพาสิ่งใด
ก็คือพระเจ้าเป็นสิ่งมีชีวิตแรกเริ่มที่จำเป็นต้องมี เขาใช้คำว่า necessary นะจำเป็นต้องมี แล้วก็อ่าดำรงอยู่ได้โดยไม่พึ่งพาสิ่งใดก็คือไม่ต้องใช้อากาศ ไม่ต้องกินน้ำไม่ต้องกินข้าวก็อยู่ไปได้ตลอดเป็นอมตะอ่ะประมาณนี้
ไม่ถูกสร้างและทุกคน
ไม่ถูกสร้างก็คือคือถ้าตัวมุสลิมเขานิยามแล้วว่าเป็นสิ่งที่แบบว่าไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมา อ่าโอเค ฟังต่อ
ที่มีสติปัญญาเชื่อตรงกันว่าสาเหตุแรกเริ่มเนี่ยจำเป็นต้องมีอยู่อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
แทนทีจะถามว่าพระเจ้ามีจริงไหมควรถามก่อนว่าทำไมเราต้องตั้งคำถามแล้วจะได้คำตอบ เช่นว่างเกินไป น้อยใจในชีวิต ตั้งใจหลุดพ้น
ก็ผมว่ามันก็ไม่จำเป็นหรอกครับว่าจะต้องตั้งคำถามก่อนหน้านั้น ก็อาจจะเป็นแค่ความอยากรู้อะว่าพระเจ้ามีจริงไหมมันก็เป็นแค่ความอยากรู้ก็ได้อะคนเรามันมีความอยากรู้เป็นที่ตั้ง แล้วมันก็หาคำตอบให้กับคำถามของเราอะมันเป็นเรื่องปกตินะแล้วผมคิดว่ามันเป็นมันเป็นเรื่องดีนะที่คนเรามันมีความอยากรู้อยากเห็นน่ะคือถ้าคนเรามันไม่มีความอยากรู้อยากเห็น มันก็คงไม่มีเทคโนโลยีที่พัฒนามาอยู่ในปัจจุบันนะคุณก็คงไม่สามารถมาแบบว่าดูผมผ่านอินเทอร์เน็ตได้อะนึกออกใช่ไหมเพราะว่าความอยากรู้อยากเห็นมันเป็นตัวขับเคลื่อนให้คนมันหาคำตอบของคำถามแล้วทุกอย่างมันพัฒนาไปข้างหน้าอ่ะผมผมผมดูย้อนกลับไปนิดนึง
สร้างและทุกคนที่มีสติปัญญาเชื่อตรงกันว่าสาเหตุแรกเริ่มเนี่ยจำเป็นต้องมี
คือเขาบอกว่าทุกคนที่มีสติปัญญาเนี่ยต้องเชื่อตรงกันว่าสาเหตุแรกเริ่มมันจำเป็นต้องมี คือเหมือนเขาพูดไกลๆแล้วว่าใครที่ไม่เชื่อแบบนี้คือไม่มีสติปัญญาเหรอยังไงอ่ะมันมันจำเป็นต้องมีเหรอสาเหตุแรกเริ่ม ผมคิดว่ามันไม่ถูกต้องนะอันเนี้ย
อยู่อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้คำ
เหมือนเขาบังคับแล้วว่าถ้ามึงไม่ได้คิดแบบนี้มึงไม่มีสติปัญญา
คอมเมนต์แบบที่พี่พูดลงในวิดีโอนี้ได้ไหมครับ เขาจะได้รู้ ให้ความรู้เขาด้วย วินวิน
ที่ผมพูดอยู่เนี่ยให้ผมไปคอมเมนต์ด้วยเหรอเอาตรงๆนะคือที่ผมพูดไปตะกี้เนี่ยถ้าผมพิมพ์แม่งคงจะแบบว่าเป็นหน้ากระดาษอะคือมัน คุณคุณคุณช่วยไปพิมพ์ได้ไหมว่าแบบเออ มีมีคนมาดูคลิปแล้วเขา react ประมาณนี้มัน
ถามว่าใครสร้างพระเจ้ามันจึงเป็นการถามว่าใครสร้างสิ่งที่ไม่ถูกสร้างอะไรบอกหน่อยสิสิ่งที่ไม่ถูกสร้างใครสร้างอ้าวก็โดยนิยามมันคือสิ่งที่ไม่ถูกสร้างไงเพื่อนสิ่งที่ไม่ถูกสร้างมันก็ไม่ถูกสร้างอยู่แล้วสรุปใครสร้างพระเจ้าคำถามนี้เป็นคำถามที่ผิดมันคือการถามว่าใครสร้างสิ่งที่ไม่ถูกสร้างไร้สาระ
ใครสร้างสิ่งที่ไม่ถูกสร้าง ก็ถ้าสมมุติว่าคุณนิยามว่าพระเจ้าคือสิ่งที่ไม่ถูกสร้าง มันก็ไม่จำเป็นต้องมีผู้สร้าง ก็หมายความว่าอยู่ๆพระเจ้าก็มีขึ้นมาใช่ไหมล่ะ อันนี้คือสิ่งที่เขาต้องการจะบอก ถูกปะอ่ะ ถ้าสมมุติว่าคุณบอกว่า พระเจ้าเนี่ยคือสิ่งที่ไม่ถูกสร้าง ก็แสดงว่าอยู่ๆก็มีขึ้นมา มันก็ถามกลับไงตะกี้ ตะกี้ที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้แล้วก่อนที่ผมจะได้ดูคลิปเนี่ย ก็ถ้าสมมุติว่าฝั่งที่เชื่อว่าพระเจ้ามีอยู่จริงเนี่ย สามารถนิยามได้ว่าอยู่ๆพระเจ้าก็มีขึ้นมาได้ แล้วฝั่งที่ไม่เชื่อว่ามีพระเจ้าไม่สามารถนิยามได้เหรอว่าอยู่ๆจักรวาลก็มีขึ้นมาได้ มันก็มันก็วนลูปเดิมไงฮะ นึกออกใช่ไหมคือผมไม่ได้จะปฏิเสธคำนิยามพระเจ้าของเขานะ ก็ถ้าคุณจะนิยามพระเจ้าของคุณแบบนั้นคำถามผมคือ แล้วผมนิยามว่าจักรวาลเนี่ยคือสิ่งที่ไม่ถูกสร้างไม่ได้เหรออ่ะถ้าแบบนั้นคุณบอกว่าถ้าสิ่งที่ไม่ได้ถูกสร้างเนี่ยคือพระเจ้า แสดงว่าในมุมของคุณเนี่ยไอ้คำว่าจักรวาลที่ผมพูดเนี่ยก็คือพระเจ้าหรือเปล่า แต่คุณบอกว่าจักรวาลเนี่ยเป็น necessary being หรือเปล่า อันนี้ เอ้ยคุณคุณบอกว่าพระเจ้าเนี่ยเป็น necessary being คือจักรวาลเนี่ยอยู่ได้ด้วยตัวมันเอง จักรวาลไม่ได้ต้องการอะไร จักรวาลก็อยู่ได้ด้วยตัวมันเอง แต่ว่าคำถามคือแล้วจักรวาลเนี่ยเป็น necessary being หรือเปล่า จักรวาลเป็น being ไหม เป็น necessary ไหม จักรวาลจำเป็นต้องมีไหม ถ้าถามผม ผมคิดว่าจักรวาลไม่จำเป็นต้องมี คือสำหรับผมอะจักรวาลจำเป็นต้องมีเพื่อให้ผมมีชีวิตอยู่ แต่ว่าในมุมของจักรวาลน่ะจักรวาลไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะ
ศาสนาก็เกิดมาแทบจะหลังสุดแล้ว
ต่างคนต่างเชื่อไง ไม่จำเป็นต้องมาหลอมรวมกัน คือผมไม่ได้เชื่ออะไรเลยนะ อันนี้ผมย้ำอีกครั้ง ผมไม่ได้เชื่อว่าพระเจ้ามีอยู่จริง และผมไม่ได้เชื่อว่าพระเจ้าไม่มีอยู่จริง เพราะผมไม่คิดว่าณปัจจุบันมีใครพิสูจน์ได้ว่ามันเป็นทางใดทางหนึ่งคำถามผมอ่ะผมยังย้ำมาโดยตลอดคำถามผมอ่ะผมแค่ถามคนที่เชื่ออย่างหนักแน่นว่าพระเจ้ามีอยู่จริง ว่าทำไมคุณถึงเชื่อ คุณพิสูจน์ไม่ได้ แต่คุณใช้หลักเหตุและผลมาพูดให้ผมฟัง แต่หลักเหตุและผลที่คุณพูดเนี่ย ผมก็หาคำถามมาถามเพิ่มเติมได้ ก็ตะกี้ที่เขาบอกว่าพระเจ้าเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ถูกสร้าง อย่างนี้ผมโดยโดยที่เขาบอกเองนะว่าเขานิยามเอาเอง เขาไม่ได้พิสูจน์แต่เขานิยามเอาเองในใจเขาเขาเขาบอกว่าเขาไม่ได้พิสูจน์แต่เขามีสิทธิ์ในการนิยามว่าพระเจ้าคือสิ่งไม่ถูกสร้าง เอ้า ผมก็ไม่ได้ไปห้ามปรามสิทธิ์ของเขา ผมก็ไม่ได้ไปละเมิดสิทธิ์ของเขานะ แต่ผมแค่ถามว่า เอ้าแล้วแบบนั้นน่ะ ผมก็แค่บอกว่า ถ้าผมนิยามว่าจักรวาลคือสิ่งที่ไม่ถูกสร้าง ก็ไม่จำเป็นต้องมีพระเจ้าใช่หรือไม่ นึกออกใช่ปะมันก็แค่นั้นน่ะ แล้วมันก็สามารถหักล้างความเชื่อของเขาได้แล้ว คือในมุมนึงเนี่ย ความเชื่อของใครของมันอันเนี้ย ผมไม่ได้จะไปละเมิดสิทธิ์ความเชื่อคนอื่นนะ แต่ปัญหามันเกิดขึ้นเมื่อสิทธิ์ความเชื่อของคนอื่นน่ะมันมาละเมิดผมก่อน ถูกปะคือถ้าคุณถามว่าแบบเฮ้ยไอไอความเชื่อพวกนี้มันมาละเมิดผมยังไง คุณคิดว่าการที่ผมแค่มา live stream พูดถึงเรื่องพวกเนี้ย
สรุปสั้นๆง่ายได้ใจความโดยศาสตร์การเข้าใจโลก
อะไรเนี่ยศาสตร์การเข้าใจโลก
จงปล่อยให้มันคิดปรุงแต่งไป จงปล่อยให้มันเงียน ขี้เยส จงปล่อยเขากระเด้าตุกตุยตุกกุยจงปล่อยเขาจงปล่อยให้เขากระเด้าเราบ้าง
เฮ้ย
ให้เขากระเด้าเรา
ผมไม่ให้ใครกระเด้าครับอาจารย์แดง ขออนุญาตขัดหลักคำสอนเกือบแย่แล้วเอวบ่วงไม่พลิ้วโอ้โห สามสิบห้าแล้วอ่ะจะเอาอะไรขนาดนั้นอาจารย์แดงเป็น necessary being ไหมผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับโอเคตะกี้ผมยังพูดไม่จบคือถ้าผมแค่มาไลฟ์พูดถึงเรื่องศาสนาแล้วก็มีคนมาเตือนให้ผมระวังว่าแบบเฮ้ยพี่ระวังนะพูดเรื่องแบบนี้เดี๋ยวจะมีอันตรายมาถึงตัวมันหมายความว่าอะไรครับมันหมายความว่า เฮ้ยในสังคมเรามันมีมันมีการที่ต้องระวัง <laughs> เรื่องอะไรแบบนี้อยู่จริงๆมันก็คือแค่ผมถามถึงความเชื่อคุณเนี่ยความปลอดภัยของผมแม่งก็ ลดลงแล้วอ่ะคุณเห็นไหมว่าเนี่ยมันเป็นปัญหาเรื่องความเชื่อแค่มาพูดว่าเฮ้ยความเชื่อของใครของมันอ่ะมันไม่เหตุมันไม่สมเหตุสมผลเว้ย
ลบหลู่มากๆระวังนะพระเจ้าดูอยู่แต่เอ๊ะบ่วงมันอยู่ใต้หลังคาพระเจ้ามองลงมาไม่เห็นชิ
เฮ้ยโอ้โห พระเจ้าอาจจะมองทะลุหรือเปล่า